คำว่าเกียรติในพระพุทธภาษิตนี้ หมายถึงกัลยาณเกียรติ คือชื่อเสียงที่ดีที่งามเป็นฝ่ายสรรเสริญ ดังคำโบราณว่า ชื่องาม นามไพเราะ ตรงกันข้ามกับปาปะเกียรติ คือชื่อเสียงที่เป็นบาป ไม่ดี ไม่งาม กัลยาณเกียรติก็ดี ปาปะเกียรติก็ดี ย่อมมาจากเหตุ ไม่ใช่เพียงแต่พูดกันเพื่อสรรเสริญเพราะชอบ ไม่ใช่เพียงแต่พูดกันเพื่อตำหนิเพราะชัง ชื่อเสียงที่ดีงาม ซึ่งมาจากเหตุที่เป็นจริงถูกต้อง จึงชื่อว่ากัลยาณเกียรติ ซึ่งในพระพุทธภาษิตนี้ทรงแสดงไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า กัลยาณเกียรติเกิดจากเหตุที่เป็นคุณธรรมสามประการ คือ ความเป็นพหุสูตรหนึ่ง ความเข้าถึงศีลและวัตระหนึ่ง ความตั้งอยู่ในธรรมหนึ่ง ประการที่หนึ่ง ความเป็นพหุสูตร โดยความหมายทั่วไป ได้แก่การเล่าเรียนศึกษา และมีประสบการณ์มาก กล่าวเฉพาะในทางพระพุทธศาสนา ท่านแสดงความเป็นพหุสูตรไว้ว่า ธรรมเหล่าใด งามในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะบริบูรณ์บริสุทธิ์สิ้นเชิง ธรรมเหล่านั้น บุคคลได้สดับมาก ทรงจำคล่องปาก เพ่งด้วยใจเห็นถูก ดังนี้ ตามแนวนี้แสดงให้เห็นว่า รู้ธรรมแล้วปฏิบัติจนบรรลุธรรมนั้น จึงชื่อว่าพหุสูตรที่สมบูรณ์ ดังบทสรรเสริญพระพุทธองค์ว่า พระผู้ทรงรู้ พระผู้ทรงเห็น และดังที่พูดกันว่า รู้แจ้งเห็นจริง ท่านได้อธิบายไว้อีกโวหารหนึ่งว่า พหุสูตรที่สมบูรณ์ประกอบด้วยองค์สี่ประการ คือ ฟังรู้ ดูออก บอกได้ ทำดี ดังนี้ อันหนึ่ง กล่าวตามนัยยะแห่งพระวินัย พหุสูตรได้แก่ ความรู้และความสามารถ คือมีความสามารถทำได้ตามที่รู้นั้น จึงรวมความได้ว่า รู้แล้วปฏิบัติได้ตามที่รู้ ชื่อว่าพหุสูตร ผู้มีแต่ความรู้ แต่ไม่มีความสามารถอาจมีปัญหาได้ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องวิชามทะ เมาความรู้ดังนั้น การที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องพหุสูตร เท่ากับเป็นการตรัสสอนว่ามีความรู้แล้ว ต้องพยายามทำให้เป็นประโยชน์ตามที่รู้นั้น ในทางธรรม เช่น รู้เรื่องธรรมะ แล้วสามารถที่จะข่มใจได้ ในคราวที่จะต้องข่มใจ รู้เรื่องอัตตสัมมาปณิธิ แล้วสามารถที่วางกายและใจได้เหมาะสมถูกต้อง ดังคำกล่าวสรรเสริญสมณะว่า สมณะวางตนดีเป็นสีแก่ศาสตร์ นี้เป็นเหตุแห่งกัลยาณเกียรติประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ความเข้าถึงศีลและวัตระ ศีลที่สำคัญนั้น มุ่งถึงความมีวิรัตเจตนา ความตั้งใจงดเว้นข้อเสียหาย อันจะเกิดขึ้นทางกายและวาจา ความตั้งใจงดเว้นตามศีลเกิดขึ้นเมื่อใด ก็เป็นศีลเมื่อนั้น ศีลในพระพุทธศาสนาที่เป็นสามัญทั่วไปคือ ศีลห้า ในคัมภีร์บางแห่งเรียกศีลห้าว่ามนุษยธรรม มีผู้กล่าวว่า ศีลห้าเป็นสัญญาประชาคม ศีลเป็นพื้นฐานเบื้องต้นแห่งความดี ดังธรรมภาษิตว่า ศีลเป็นมารดาแห่งความดี ดังนี้ วัตระหมายถึงความประพฤติที่ควรประพฤติทั้งปวง เช่น มารยาทในอิริยาบถทั้งสี่ รวมถึงความประพฤติตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาติและพระศาสนา ความเข้าถึงศีลและวัตระก็คือการรู้คุณค่าของศีลและวัตระ แล้วพอใจปฏิบัติจนเกิดความมั่นคงในศีลและวัตระ ควรแก่การสรรเสริญว่าเป็นผู้มีศีลาจารวัตรอันงดงาม นี้เป็นเหตุแห่งกัลยาณเกียรติประการที่สอง ประการที่สาม ความตั้งอยู่ในธรรม ความหมายโดยอุทกัตถนัย หมายถึงความมีจิตใจตั้งอยู่ในมรรคสี่ ผลสี่ และพระนิพพานหนึ่ง โดยความหมายทั่วไป ได้แก่ความมีจิตใจประกอบด้วยคุณธรรมต่างๆ เช่น ศรัทธา ความเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ หิริ ความละอายแก่ใจในบาป อกุศลทุจริต โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป อกุศลทุจริต วิริยะ ความอาจหาญที่จะต้องสู้ในสิ่งทั้งปวง โดยวิธีที่ชอบ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องทั้งในส่วนโลกิยะและโลกุตระ ส่วนโลกิยะเป็นคติแห่งโลกเห็นถูกต้องว่าเป็นอย่างนี้และต้องเป็นอย่างนี้ เป็นความเห็นที่ช่วยให้เกิดความรู้เท่าทัน ส่วนโลกุตระเป็นคติแห่งธรรมโดยส่วนเดียว เห็นถูกต้องว่าความเป็นจริงของสังขารเป็นต้นเป็นอย่างนี้เอง เป็นความเห็นที่ทำให้จิตใจอยู่เหนือสิ่งทั้งหลาย กลายเป็นความไม่หวั่นไหวในสิ่งทั้งปวง ยึดมั่นแต่ในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น ความตั้งอยู่ในธรรมด้วยประการดังนี้ เป็นเหตุแห่งกัลยาณเกียรติประการที่สาม